วันหยุดวันสุดท้ายครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับพรุ่งนี้ต้องกลับมาทำงานกันแล้ว แต่ว่าหลายบริษัทผมก็แอบเห็นพนักงานยื่นใบลาต่อนะฮะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอเที่ยวอีกหน่อยเพราะฉะนั้นใครไปไหนมาบ้างในวันสงกรานต์นะครับก็แชร์ความสุขกันเข้ามาได้นะครับสนุกกันหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยนะเขาเข้มข้นมากบ้านเราเนี่ย holiday แต่ต่างประเทศตอนนี้ฟุตบอลยุโรปนะครับโค้งสุดท้ายกัน ทุกลีก แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเตะคืนนี้รวมถึงค่ำคืนพรุ่งนี้สองคู่ เมื่อคืนที่ผ่านมาฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกการชนะ หกศูนย์ ของเชลซีส่งผลกระทบโดยตรงต่อแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาอยู่ที่เก้าแล้ว คะแนนเนี่ยตามเราสามแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกม แถมประตูได้เสียมากกว่าเมื่อคืนชนะหกลูกบวกเป็นเก้าความหมายคือถ้าเก็บนัดตกค้างได้แซงปีศาจแดงครับ และถ้าหากมันตกมาระดับเจ็ดหรือแปดเนี่ยนะ มันพูดยากเลยนะครับว่าจะให้โค้ชทำทีมต่อได้ยังไงนะครับแม้ว่าเราจะบอกว่าโอ้โหเราไม่อยากจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยๆนะครับทีนี้ ไอ้การที่ถล่มหกประตูต่อศูนย์ของโปเชติโน่เนี่ย ไม่ได้รับการพูดถึงเลยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แย่งกันยิงจุดโทษ แม้ว่าโคพาเมอร์เนี่ยจะ masterpiece มากนะครับเขาไม่เคยพลาดจุดโทษเลยนะครับ แปดเก้า ลูกเมื่อคืนนี้แฮตทริก สามประตูที่เขายิงได้เป็นเป็นแบบ pure แฮตทริกเลยนะครับก็คือไม่มีใครมาคั่น ยิงลูกแรกปั่นโค้งลูกสองมง แล้วก็ลูกสามยิงด้วยขวาด้วยนะฮะก็เรียกโหแบบครบถ้วนเลยอะที่จะทำประตูได้แต่พอลูกที่สี่ครับ คือมาดูเอเก้เนี่ยเขาเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมได้แล้วเขาโอ้โหมีความรู้สึกว่าก็เอ็งยิงไปแฮตทริกไปแล้วให้ข้ายิงบ้างก็ไปเอาบอลมาแต่ทีนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์ก็คุยกับทางฝั่งโคพาเมอร์โคพาเมอร์ก็เหมือนกับยังอยากยิงต่อนะครับเพราะว่าเขาลุ้นดาวซัลโวอยู่ รวมถึงนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ในปีนี้ด้วยนะครับก็คุยกันเคลียร์เจรจากันดันมีนิโคลัสแจ็คสันนะฮะเข้ามาซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่เขาแย่งกันยิงจุดโทษแบบนี้นะครั้งแรกคือสเตอร์ลิงกับโคพาเมอร์ใช่ไหมครั้งที่สองนี่คือที่เราเคยนำเสนอครับเกมชนะแมนยู สี่สาม นะฮะมานูเอเก้ก็ขอยิง ตอนนี้เป็นครั้งที่สามแล้วซึ่งแบบมันมีคนเข้ามาแย่งถึงสามคนต้องเคลียร์กันนานมากห้องแต่งตัวดูแบบวิกฤตสุดๆเลยโปเชติโน่ก็บอกขอเป็นครั้งสุดท้ายไม่งั้นเนี่ยคือจะถอดออกทุกคนเลยที่มาทำแบบนี้นะครับคือพาเมอร์เป็น ผู้สังหารคนหนึ่งถ้าเขาจะให้เขาจะให้ด้วยตัวเขาเองนะครับเพราะเรียกได้ว่าโหผมมองออกเลยว่าในห้องแต่งตัวเนี่ยนะ มันคงแบ่งก๊กแก๊งกันเยอะแล้วมันไม่มีเหมือนเจ้าถิ่นน่ะเนอะปะ <coughs> เตโก้ซินวาเนี่ยอายุเยอะนะครับแต่ว่าเหมือนพร้อมจะ retire เพราะฉะนั้นแล้วคุณลองจินตนาการว่าเป็นยุคจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยว่าเป็นพวกนี้โดนตบคว่ำหมดน่ะเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทีมเรายังไม่เป็นถึงขนาดนั้นนะครับหลังจบเกมนี่ยังมีต่อด้วยนะไอ้เนี่ย แจ็คสันน่ะไปคุยกับมอยเซไคซโดต่อนะครับคือแบบไม่จบนะอ่ะทีนี้ไปที่ลาลิก้ากันบ้างเมื่อคืนนี้บาเลนเซียเจอโอซาซูน่าเป็นเกมไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับบาเลนเซียเกือบชนะอันนำ หนึ่งศูนย์ ทีนี้ครับมันมาเกิดเหตุการณ์ดราม่าในที่ เก้าสิบ บวกแปดครับเมื่อโอซาซูน่าได้จุดโทษนะครับคนยิงประตูเนี่ย ก็คือทางฝั่งของอันตี้เบอร์ดิเมีย ซึ่งเป็นนักเตะดังนะฮะ ประเด็นคือเขาดันไปเลือกยิงจุดโทษแบบปาเนนก้าคือจะยิงชิปข้ามตัวโกเข้าไปโกดันแบบอ่านออกก็เลยเปลี่ยนใจกลางคันจะเตะเลยกลายเป็นหัวทิ่มแป๊กครับเขาเลยบอกว่าเป็น worst penalty worst penalty ก็แบบเป็นจุดโทษที่แย่ที่สุดครับแต่ว่าอยากให้ความเป็นธรรมตรงนี้ว่าเบอร์ดิเมียเนี่ยนะครับ เป็นรองดาวซันโวของลาลิก้านะครับคุณผู้ชมจุดโทษเนี่ยเขายิงสามลูกเข้าหมดเขายิงไปสิบหกประตูในลีกสเปนเท่าเบลลิงแฮมเท่าจูดนะเป็นรองแค่ ไอ้กองหน้าของ ไอ้นี่ทีมเดียวอ่ะกิโรนาจิโรนาทีมเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นนักเตะคนนี้ไม่ใช่ขี้หมานะครับแล้วก็ปิดท้ายวันนี้ก็ด้วยความชุ่มชื่นหัวใจครับ เออน่าจะได้เห็นข่าวไปแล้วก็คืออดีตนักฟุตบอลอิตาลีครับเซรีซีเควินริดิน เขาเป็นนักเตะ Swedish นะครับผมไม่แน่ใจอ่านออกเสียงยังไงนะครับเขามีอาการบาดเจ็บแล้วเลิกเล่นฟุตบอล เคยอยู่กับทีมปากาเนเซ่ หนึ่งเก้าสองหกและ เอ ซี ปิซ่า ในลีกอิตาลีนะครับเคยชนะเกมเพย์ออฟด้วยนะครับในปี สองพันสิบเก้า ทีเนี้ย สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้รับอาการบาดเจ็บหนักเขาเลยตัดสินใจบวชเป็นพระฮะมาบวชที่ประเทศไทยนะครับคือตอนแรกผมไปหาข้อมูลมาแกเหมือนไปศึกษาพุทธศาสนาที่ดูไบ นะครับแล้วมาติดใจที่เกาะพะงันครับที่ประเทศไทยแล้วก็บวชยาวเลยครับมีภาพ ใส่เป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็ล้างห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็มีคนใส่บาตรเป็นคนไทยแน่นอนเลยนะรู้สึกเออก็ดีนะครับคือตอนนี้ต้องยอมรับตามตรงทุกวงการมีคนดีและคนไม่ดีเนาะศาสนาบ้านผมอ่ะ ก่อนนั้นเนี่ยคือขายของทำบุญขายพวก มีขายของทำบุญอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือนึกออกปะศาสนาไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไงนะฮะก็ถือว่าเป็นแรง ที่ดีในการที่เออในวงการหนึ่งอาจจะมีคนดีๆเหมือนทุกๆทุกที่ไม่ต้องพูดถึงอาชีพไหนนะครับอ่ะนี่คือ Big News นะครับคืนนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรื่องของปีศาจแดงนะครับผมจะไปคุย วงในก็มีการประเมินมาว่าหลังจากนี้อเลฮันโดร การ์นาโชจะโดนยังไงเพราะว่าเขามีถึงสามเคสที่เอริก TEN HAG มองว่าการออก media การออกสื่อแบบนี้มันคือการออกสื่อนะฮะประจานกันออกนะครับเขาจะโดนบทลงโทษแบบไหนวันเสาร์ไอ้วันอาทิตย์นี้ที่เจอโคเวนทรีจะได้ลงสนามหรือเปล่าพร้อมกันนั้นครับตัวของนักฟุตบอลเนี่ยมีหลายคนมากเลยนะครับที่ยังลังเลสัญญาใหม่เพราะว่า TEN HAG เองเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนปลดไปก่อนที่จะจบซีซั่นหรือแม้กระทั่งจบซีซั่นแล้วไล่ออกเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ อ่ะมาเก็บตกกันต่อครับกับของสะสมในวันสงกรานต์นะครับมาดูซิว่าในถุงเมกะสโตร์ใบนี้ จะเหลือของอะไรบ้างนะครับอ่ะไปดูชิ้นแรกกันเลยครับบอกว่าไม่ธรรมดาครับนั่นก็คือเสื้อทีเชิ้ตตัว แซด เอ็น อี ที่ปล่อยของเพียงแค่ล็อตเดียวเท่านั้นก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมครับจำได้ไหมฮะอ่ะเอาจะไปเอา insert ขึ้นมานะครับนี่คือเสื้อ Adidas Man United ครับมันเป็นทีเชิ้ตผสมกับสเวตเตอร์ ไม่ใช่โปโลนะโปโลตอนนี้ ที่ปล่อยขายไปแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับนี่คือตัว แซด เอ็น อี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเสื้อทีเชิ้ตแต่ความหนาของมันจริงๆมันเป็นสเวตเตอร์ได้อย่างที่เคยบอกว่ามันต้อนรับ ซัมเมอร์ของทางยุโรปคือไม่ต้องใส่เสื้อแบบหนาๆนะครับใส่ตัวนี้ตัวเดียวอยู่เพราะฉะนั้นใครที่จะไปญี่ปุ่น นะครับเอาแค่มันไม่อันนี้มันคือมันต้องไม่หนาวมากนะอาจจะแบบเลขสองตัวสิบห้า สิบเจ็ด สิบแปดองศาอยู่นะครับแล้วมันเป็นตัวที่หมดล็อตแล้วที่ประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นมีสองตัวสุดท้าย rare item สุดๆนะครับลูกค้าใส่ไม่ได้ก็คือมีไซส์ L หนึ่งตัวครับ ไซส์ L เนี่ยผมไปดูมาแล้วอกประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบ นะผมย้ำมันเป็น oversize นะตัวนี้มันอาจจะต้องใส่หลวมๆหน่อยแล้วก็อันนี้ สาม เอ็กซ์ แอล ครับอก ห้าสิบสี่ถึงหกสิบ นะครับเหลือสองตัวสุดท้ายและที่อังกฤษไม่มีอันนี้คือไม่มีล็อตสองแล้วไม่เคยเอามาเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ลดราคามา หนึ่งพัน นะครับและให้ส่งฟรีด้วยนั่นเองนะครับมีสองไซส์นะครับอันนี้คือไซส์ L แล้วก็เมื่อกี้ สาม เอ็กซ์ แอล นะครับอย่างละตัวนะครับอย่างที่สองก็คือเสื้อซ้อมแมนยูไนเต็ด มีหลุดมาหนึ่งตัวอยู่ในคลังนะครับตัว player ด้วยเสื้อซ้อมปีนี้ไอ้ที่ขีดเขียว นะครับแล้วดูตรงตรงที่คอฮะเขาเอาไป อัปเกรดมาจากตัวที่นักฟุตบอลบ่นว่าอยากให้มันระบายมากกว่านี้นะครับอันนี้เหลือไซส์ L ตัวเดียวลดราคา หนึ่งพัน ครับจาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้โปรโมชั่นเดิมกับที่วันนั้นบอลชนะมั้งนะฮะเหลือไซส์ L ไซส์เดียวนะครับ แล้วก็โปโลที่นักฟุตบอลใส่ทำกิจกรรมเหลือเก็บตกหนึ่งตัว ตัวนี้ นี่ที่ลิซันโดลูกชอใส่กันนะ นะครับเหลือไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวเดียวครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทและให้ส่งฟรีเช่นเดียวกัน นะครับ อีกหนึ่งตัวแหมถุงมหัศจรรย์โดเรมอนเว้ยอ่าอันนี้ลูกค้าคืนมาครับเขาบอกว่าเขาใส่ S เอเชียไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับ เขาใส่ M แล้วเขาบอกใส่ S มันแน่นไปนะครับอกประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด ใครรูปร่างผอมๆหน่อยจริงๆผมก็ใส่ S ได้ นะครับนี่คือเสื้อ Third Kit นะครับราคาเดิมฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือตัวสุดท้าย S ที่ มีคนใส่ไม่ได้ส่งคืนกลับมานะครับแล้วก็กระเป๋าล็อตแรกเหลือใบสุดท้ายแล้ว กระเป๋าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครอยากได้ ใบสุดท้ายสั่งล็อตสองไปแล้วคนชอบเยอะมากนะครับเพราะราคาไม่แพงนะกระเป๋าแนวนอน นะครับจุของได้เยอะมากเปิดได้สาม สามสิบ และราคาจาก สี่พันสี่ร้อย ใบเก่าอันที่เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับมีใบสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวล็อตที่สองน่าจะมาภายในเดือนหน้าใครอยากได้ทั้งหมดนี้ส่งฟรีนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ครับใช้กล้องตัวเองนะฮะ แล้วกดคาเมล่าครับแล้วจิ้มไปเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับผมจะไปเริ่มต้นจากอาเลฮานโด การ์นาโชก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีลาสุฮอยลุนด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลืมเกริ่นไปซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวันนี้เลยนะครับแต่ว่าเราไปเริ่มต้นจากกานาก่อนแล้วกันนะครับก็คือมาวันนี้วงในเขาวิเคราะห์ ความเป็นไปได้สำหรับการโดนบทลงโทษนะฮะ เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะครับหลังจากที่เขาไป กดไลค์ยูทูบเบอร์มาร์โกบริดที่วิจารณ์ TEN HAG ว่าการ ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า ปีกขวาเล่นไม่ดีแบบนู้นแบบนี้เหมือนเป็นการโยนเข้าใต้ท้องรถอ่ะเหมือนเหมือนเอามาแขวนให้ชาวบ้านชาวช่องเขาด่านะครับแต่ว่า มาวันนี้นะครับมีการเปิดเผยจาก Manchester Evening News นะครับอันนี้คุณผู้ชมลองฟังและใจเป็นกลางก่อนนะครับก็คือ เมื่อวานเนี่ยข่าวมันกระแสมันค่อนข้างแรงก็คือตัวของการ์นาโชเองก็ไม่พอใจที่โดนถอดออกและไม่เพียงเท่านั้นคือผู้จัดการทีมยังมาว่าเขาออกสื่ออีกแม้ว่าจะไม่เอ่ยชื่อแต่ว่ามันพูดลอยๆคนก็รู้ว่าด่าด่าเราใช่ไหมครับอ่ะกาหน้าก็ไม่พอใจส่วน TEN HAG ก็มีความรู้สึกว่าแบบเอาก็พูดแค่นี้เองมึงจะไปต้องไปแสดงออกทำไมอ่ะเข้าใจโซเชียลมีเดียทุกคนมันก็เล่นก็อ่านเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านมันก็ต้องมาแสดงออกว่าฉันไม่พอใจแล้วนะเพื่ออะไรอันนั้นเป็นเรื่องของเมื่อวานมาวันนี้ลองฟังดูครับ คนที่ได้ Exclusive คือสื่อของเราอีกแล้วครับ Manchester Evening News ครับพอ TEN HAG ให้สัมภาษณ์ Sky Sport เขาจะพูดอย่างหนึ่งถูกไหมครับเพราะถือว่าเป็นสื่อนอกบ้าน
This
ถ้าให้สัมภาษณ์ ที เอ็น ที Sport หรือว่าจะเป็น Athletic เอาตามตรงมันก็ยังเป็นแบบสื่อที่มันไม่อยู่ในมุ้งอ่ะแต่เมื่อไรก็ตามครับที่
mentality perspective very resilient, not only in this game, uh, we showed
เป็น เอ็มยูที วี หรือว่าเป็น Manchester Evening News ครับเขาจะลงรายละเอียดมากขึ้นสังเกตหลายรอบแล้ว
course of the season. We gave so much energy. I can't
เขาให้สัมภาษณ์กับ
uh, criticize the team
น่าจะเป็น ไทรอนมาเชลนี่แหละเ
about their attitude.
ขาบอกว่าที่ผมถอดออกอันนี้ลง
They were there.
detail เลยนะที่ผมถอดการ์นาโชออกเนี่ยเป็นเพราะว่าเกมทางขวาของเราเนี่ยมันไม่ช่วยเล่นเกมรับก็คือการ์นาโชนี่แหละเห็นไหมอันนี้ไม่มีจากสื่อไหนมาก่อนเลยเมื่อวานนี้
Mentality from that perspective
การ์นาโชที่ถอดออกไปเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ช่วยเล่นเกมรับเท่าไหร่
very resilient.
และมันเป็น space ที่ใหญ่
Not only in this game, uh, we showed
มากระหว่างตัวเขาเองกับเดียโก้ดาโลเพราะฉะนั้นนั่น
course of the season.
คือ
Gave so much energy.
สิ่งที่จำเป็นในการที่จะต้องถอดแล้วเอาตัวสำรองลงไป เพิ่ม energy ตรงนั้น
Criticize the team about their attitude.
และมันเป็น เกมที่การ์นาโชเริ่มไม่
They were there.
ดีแล้วก็ที่
What I can criticize by the end, maybe a little bit more calm and
สำคัญ ฟังนะฮะ อเลฮานโด การ์นาโชไม่ได้ซ้อมเลยครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเกมเจอบอร์นมัธซ้อมวันเดียวคือวันศุกร์ แล้วก็ลงเล่นวันเสาร์เพราะฉะนั้นความฟิตไม่เต็มถังแน่นอนนั่นคือสาเหตุหลักๆในการทำให้ผมต้องถอดเขาออกอ่ะ คุณเข้าใจป่ะอันนี้คือรายละเอียดที่ไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอโรมาโน่ไม่ว่าจะเป็นมาร์โกบริชไม่ว่าจะเป็นสตรีตี้เฟิร์ดเอ็นอะไรไม่มีใครรู้เพราะโค้ชเนี่ยคนคนที่รู้ดีที่สุดโค้ชจะพูดจริงไม่จริงมันอยู่ที่ผลงานพูดจริงก็ตามแต่ผลงานไม่ดีก็โดนไล่ออกมันเป็น
This the mentality from that perspective very resilient, and not only in this game, uh, we showed
เรื่อง ปกติเลยแต่อันนี้แค่มาเล่าให้ฟังว่า
course of the season.
พอเขา สัมภาษณ์กับสื่อใน
We gave so much energy.
มันก็ลงรายละเอียดได้สื่อนอกเขาก็ไม่ได้พูดถึงชื่อการ์นา
I can't uh, criticize the team
โชเลยแต่เขาอธิบายให้ฟังว่าอ๋อไม่ได้ซ้อมเลย
attitude. They were there.
ตลอดทั้ง week เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจาก
What I can criticize by the end, maybe a little bit more calm and composed, and we
นั้นเสร็จ อันนี้คือพูดก่อนที่จะเห็น การ์นาโชมันไปกดไลค์ข้อความของยูทูบเบอร์ถูกป่ะเขาเขาก็เอ่ยให้ฟังว่าอ๋อเฮ้ยมันไม่ได้ซ้อมนะแล้วก็มันไม่ได้ช่วยเล่นเกมรับได้ดีเท่าที่ควรนะครับถามว่ามันก็เป็นการตำหนิในในงานนี่แหละมันไม่ได้ไปพูดเรื่องส่วนตัวของการ์นาโชเลยนะครับ
could have uh, created more chances.
ทีนี้พอ TEN HAG มาเห็นซึ่งไม่ได้เห็นเองหรอกพวกนี้ พี อาร์ เป็นมีหน้าที่ที่ต้องรายงานไม่รายงานไม่ได้นะจะหาว่าฟ้องก็ไม่ไม่ได้นะครับเพราะมันคือหน้าที่ของฝ่าย มีเดียที่ต้องบอกเฮ้ย คุณตอนนี้มันก็มีกำลังมีข่าวมีคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาก็คือนักเตะของเราเนี่ยไปแสดงออกแบบนี้นะซึ่ง TEN HAG ก็ต้องรับรู้อยู่แล้วนะครับแล้วพอมันย้อนกลับไปกับสิ่งที่เขาพูดกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะผมว่าเขาคงเสียความรู้สึกทีนี้มันก็มีเคสที่ สามคนก่อนหน้านี้ คือคนเขาพูดว่า ย้อนกลับไปซีซั่นนี้ การนาโชเนี่ย เกิดขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากผู้จัดการทีมเหมือนกัน การนาโชคอบบี้ไมนูแล้วก็ คัมวาลาเนี่ย อันนี้คือเครดิตของ TEN HAG ส่วนการจะวางแผนแล้วแก้เกมไม่ดีอันนั้นมันก็เป็นส่วนด้อยของเขา นะครับเขาสตาร์ทเกมปีนี้สามสิบแมตช์นะฮะในวัยสิบเก้าปีนะครับเล่นไปสามสิบเกมโดนเปลี่ยนตัวออกแค่สี่ครั้งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนก็ คนที่เป็นข้างในเขาก็คิดว่าเอ้ยมันจะงอนอะไรกันนักหนานะครับทีนี้เคสก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดไปสัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกน จารอนซานโชเองที่ออกมาทวิตให้คนทั่วโลกเห็นมาคาแรชฟอร์ดที่มาซ้อมสายแม้กระทั่งการ์นาโชเองนี่แหละที่เคยโดนลงโทษตอนที่มาเล่นเกม pre-season กับ ทีมชาติไทยไอ้ไม่ใช่ทีมชาติไทยที่มาเล่นโทษมาเล่น pre-season กับไทย อ่าที่เจอลิเวอร์พูลที่ไทยเกมบอลแดงเดือดอะแล้วก็ออสเตรเลีย ก็มีคำพูดที่แบบการ์นาโชมาสาย นะครับมีนักเตะคนหนึ่งมาสายแล้วก็โดน drop ซึ่งตอนหลังก็มีคนไปพูดว่า ก็คือตัวเขาเองนี่แหละทีนี้ไอ้สี่เคสเนี้ยมันก็ชัดเจนมากว่า TEN HAG เนี่ยลงดาบแน่นอน วันนี้มันก็มีการวิเคราะห์ว่า ถ้าชัดเจนที่สุดคือนัดเจอโคเวนทรีซึ่งเป็นแมตช์ที่สำคัญมากใน เอฟ เอ Cup เนี่ย เขาน่าจะเป็นแค่ตัวสำรอง เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ในแมตช์แดงเดือดที่มันมีภาพหลุดออกมาว่าอันโทนี่หัวเสียหลังจากที่เขาโดนบอกให้ไปเล่นแบ็กซ้ายแล้ววันนั้นสุดท้ายแมนยูชนะ สี่สาม วันนั้นต่อมาเป็นอามัน เดียโลคอย standby แทนอันโทนี่อันโทนี่ไม่ได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่า นักเตะมันต้องเอาให้อยู่ไม่นั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนเชลซีกับโปเชติโน่ไม่แน่ใจคุณผู้ชมรู้สึกยังไงครับทีนี้ไปดูเรื่องของลาสโซไฮลุนกันบ้างครับคือเอริก TEN HAG เนี่ยแกไปให้สัมภาษณ์กับ The Athletic ครับบอกว่าซัมเมอร์ที่ถึงเนี่ยอยากจะวิงวอนขอกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับแม้ว่าจะได้ลาสโซไฮลุนมาแล้วก็ตามทีนะครับคือตอนแรกเนี่ยยูไนเต็ดโฟกัสแน่ๆในซีซั่นหน้าคือมิดฟิลด์ที่จะมาแทนที่คาเซเมโร่แล้วก็กองหลังเซนเตอร์ที่จะแทนวารานโอ้โหตอนนี้ต้อง ไปมองหาศูนย์หน้าใหม่อีกหนึ่งคนแล้วนะครับแกก็บอกกับสื่อมวลชนนะครับอย่าง Athletic เพื่อกระทบชิ่งไปถึงบอร์ดบริหารว่าทำไมต้องซื้อ เพราะว่าแม้จะได้ฮอยลุนไปแล้ว แต่เรากำลังจะเสียอองโตนี่มาซิยาลไปเสียกองหน้าไปหนึ่งคนและปีนี้ มาคาแรชฟอร์ดจากปีที่แล้วสามสิบประตูปีนี้ความหวังเขาเหลือแค่ไหน นะครับไม่เพียงเท่านี้ฤดูกาลนี้ปีศาจแดงเอาตามตรงคือโดนจับทางได้แล้วในเกมรุกยิงประตูน้อยมากประตูได้เสียก็ติดลบอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นเขาต้องการศูนย์หน้าใหม่ I need a striker in the summer นะครับทีนี้ครับ พอไปดูทางฝั่งของลาสมุสฮอยลุนกันบ้างฮอยลุนเนี่ยนะฮะยิงไปทั้งหมดสิบสองประตูในซีซั่นแรกเจ็ดประตูในลีกและห้าประตูในฟุตบอล ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เขาฮอตมากในช่วงหนึ่งตอนที่เขาเริ่มปรับตัวได้ยิงสองประตูต่อเนื่องกัน โดยเฉพาะในเกมที่เจอกับลูตันนัดเยือน ทีนี้พอมีอาการบาดเจ็บไปเนี่ยเขาเครื่องเย็นครับทุกคน หลังจากที่เขาหายเจ็บกลับมาเนี่ยเขาใช้เวลาไปสี่ร้อยห้านาทีแล้วนะครับเขายังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว นะครับและจากไอ้สี่ร้อยห้านาทีเนี่ยที่ปืนฝืนเนี่ยมีโอกาสง้างยิงแค่สามครั้งเท่านั้นเองทั้งหาช่องยิงทั้งบอลก็ไม่ได้รับการ service จากเพื่อนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงที่เขา top form ครับตั้งแต่ Boxing Day จนก่อนเจ็บสิบแปดกุมภาพันธ์ ในแปดเกมเขามีโอกาสถึงสิบหกครั้งนะครับแต่ว่า นัดก่อนหน้านี้ทั้งการเจอกับลิเวอร์พูลและบอร์นมัธฮอยลุนได้ลงครบเก้าสิบนาทีทั้งสองเกมนะครับ จับบอลไปหกสิบ touch ไม่มีโอกาสแม้แต่ลูกเดียวฮะ แล้วบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ยูไนเต็ดแต้มสะดุดต่อเนื่อง เพราะก่อนหน้านี้เราก็หวังให้ฮอยลุนยิงยิงจนก่อนเจอแมนซิตี้จำได้ปะแล้วพอรู้ข่าวว่าเขาเจ็บแล้วไม่มีลิซานโดมาทีนี้เราแบบเหมือนถอดใจมากเลยนะครับทีนี้ครับ TEN HAG ก็บอกว่าอย่างฮอยลุนที่ช่วงนี้กลับมาปืนฝืดอีกครั้งเนี่ยเขาเข้าใจนะครับกองหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ทุกคนแหละพอเวลา ไม่มีไม่มีประตูไม่มีสกอร์เนี่ยมันก็จะหงุดหงิดนะครับแล้วก็จะแบบ สูญเสียความเชื่อมั่นไปแต่ว่า ทำไมเราถึงต้องไปเซ็นนักเตะคนนี้เข้ามาเขาอายุน้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วเขาเป็นคนที่รับมือกับความกดดันได้ดีนะครับคือในช่วงเวลาเครียดๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไม่ยอมแพ้แล้วก็กลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ มาดูความเห็นของผมบ้าง เมื่อวานผมก็ให้ความเห็นเรื่องการที่ต้องเปลี่ยนระบบถ้าหากคาเซเมโร่มัน เหนื่อยเนี่ยก็ควรหาลูกหาไว้เขา เอาไปลงใน TikTok คนเห็นด้วยกันเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมไปติดตาม TikTok ผมกันด้วยก็ได้นะครับ TikTok ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เอามาตัด นะครับบางทีก็จะเปิดหน้าใหม่นะฮะก็ฝากไปกดไลค์เอ้ยกด follow ใน TikTok แล้วก็ Facebook แฟนเพจของเราใกล้ละ หนึ่งหมื่น follower แล้วนะครับก็ ทำขำๆมีคุณโดมโปรดิวเซอร์ของผมเป็นคนนึงช่วยดูนะครับ YouTube ก็จะเป็นเจ้าไบรท์นะครับทีเนี้ย วันนี้ผมจะมาให้ความเห็นเรื่องของฮอยลุนผมมองว่าตัวของลาสวูดเองครับมีข้อเสียข้อหนึ่งคือเวลาเขา เข้าปะทะเอากองหลังแล้วเริ่ม ไม่ได้บอลเริ่มจะครองไม่ได้เอาเพื่อนเอาบอลไม่ให้เพื่อนเล่นต่อไม่ได้เนี่ยเขามักมีอาการนอยครับทุกคนน่าจะพอเห็นคือเวลาเขาเบียดแพ้หรือว่ากำลังเข้าปะทะกันอยู่แล้วสูญเสียการครองบอลเนี่ยเขาชอบแบบก้มหน้าก้มตาเหมือนเป็นคนชอบโทษตัวเองอ่ะ ซึ่งมันก็มีนะฮะกับโลกโลกนี้ที่แบบบางทีพวกสตาร์พวก ความคาดหวังกับตัวเองสูงๆเนี่ยมักจะเป็นซึ่งแรชฟอร์ดเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเวลาที่แบบปืนฝืดชอบแบบมา blame ตัวเองก็แบบเออทำไมฉันเป็นได้แค่นี้นะครับอย่างไรก็ตามครับกับซีซั่นแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้ไปกดดันฮอยลุนขนาดนั้นนะครับผมว่าทุกคน ยินดีและดีใจที่ได้นักเตะคนนี้เข้ามาอยู่ในทีมถูกไหมฮะ อ่ะผมพูดกระทบชิ่งไปถึงทีมอื่นหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันอันนี้คือไม่ได้ล้อนะครับแต่ว่าแค่เปรียบเทียบกับการที่แบบซื้อเข้ามานะครับ ผมยังมีความดีใจมากเลยว่าเราไม่ซื้อดาร์วินนูนเยสนะครับผมพูดตามตรงอันนี้ผมพูดในมุมแฟนแมนยูนะไม่เกี่ยวกับความเป็น พิธีกรหรือเป็นนักข่าวอะไรนะฮะผมพูดในมุมของแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับคือผมดีใจมากที่ทีมไม่ไปซื้อดาร์วินนูนเยสคือพลิกล็อกมากนะฮะผมว่าเยอร์เกนคล็อปลืมรวมถึงนักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนก็คงแปลกใจว่าตอนที่นูนเยสอยู่เบนฟิก้าเนี่ยเขาโป้งปิดบัญชีมากนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นแบบหน้าเป้าตลอดเวลาเขาอยู่ทางซ้ายเขาล็อกกลับมายิงเสาแรกคือแบบเป็นคนที่ยิงได้คมมากเป็นคนมีความรุนแรงในการหวดจบสกอร์มากครับแต่พอมาเล่นในลีกเขาปรับตัวไม่ได้อันนี้มันชัดเจนมากๆเลยนะครับแล้วความเข้มข้นของลีกอังกฤษเนี่ย มันทำให้เขาลนหลานแล้วแบบ จิตหลุดบ่อยมากๆเลยนะครับผมยังคุยกับพี่นิน่าเลยว่า นี่ขนาดเขาอยู่ในยุคของเยอร์เกนคล็อปที่เป็นคนที่แบบสงครามจิตวิทยาระดับโลกแล้วนะครับเป็นรองไม่กี่คนอะเต็มที่ผมว่าเขาอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับมาเชโลลิปปี้เอ่อเอริโกพวก เอ่อออตมาฮิตเฟลรวมถึงถ้าใครทันนะออตมาฮิตเฟล มาเชโลลิปปี้นี่คือกุนซือยูเว่ก่อนออตมาฮิตเฟลก็กุนซือบาเยิร์นในอดีตนะครับ จุ๊บไฮเกตรวมถึงเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยคล็อปอยู่ในเลเวลนั้นเลยแต่นูนเยสยังไม่สามารถที่จะมีความมั่นใจในการจบสกอร์ได้และความโชคร้ายของเขาคือเยิร์นคล็อปวางมือผมยังถามแฟนลิเวอร์พูลที่สนิทกับเพื่อนผมเลยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยปีหน้ามันจะรอดเหรอวะ ผมยังคิดในใจว่าอย่างเงี้ยแปดสิบห้าล้านปอนด์นะครับโอเคเขา assist เยอะนะครับมีชนคานชนเสาไปบ้างก็ยังให้ความเป็นธรรมแต่ว่าผมกำลังมองว่านักเตะแบบเนี้ย ถ้าเอาแค่ซีซั่นแรกนะ ปีหน้าพัฒนาก็แล้วแต่แต่ปีเนี้ยคือจะฝากความหวังไว้กับเกมใหญ่ๆอย่างวันนั้นน่ะไอ้ที่มันเจอแดงเดือดอะแมนยู ที่โดนสวนกลับอะเขาไม่รู้ได้ไงว่าเขาต้องตัดตัดกลับมาให้สวอสไลด์เข้าฮอตแมนยูโดนยิงประตูแล้วแต่เขาเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันครับคอดี้กักโปเนี่ย แฟนลิเวอร์พูลก็จะบอกว่าเขาเป็นคนเรียบร้อย แต่นี่ซื้อมาถูกผมว่าอนาคตยังอีกไกลสามสิบห้าแค่ถึงสี่สิบห้าล้านปอนด์เองนะครับรุดฟันที่สลอยปั้นมาแล้วก็บอกให้ไปอยู่แมนยูแต่เขาเชื่อฟานไดว่าไปอยู่ลิเวอร์พูลเขาเป็นดัชด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกำลังจะพูดว่าเราดีแล้วครับที่เราได้ฮอยลุนครับอาจจะและดูรักสโมสรด้วยเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกแบบนี้ที่เราไม่ได้ดาร์วินนูเยสใช่ไหมฮะอ่ะรู้สึกไงคอมเมนต์เข้ามาขอมุมแฟนลิเวอร์พูลด้วยก็ได้นะครับวันนี้คือพูดเปรียบเทียบให้ได้ฟังกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นแมนยูก็จริงจังกับนูนเยสแล้วก็จริงจังกับคอดี้กักโปเช่นเดียวกันนะแต่สุดท้ายไปจบที่ลาสฮอยลุนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราเก็บตกสินค้าล็อตที่สองรอบที่สองนะฮะกับวันสงกรานต์นะครับก็คือผมเอาแต่นี้ไม่มีของอะถุง จากเมกาสโตร์มาให้ดูนะครับวันนี้มีเสื้อ แซด เอ็น อี เดี๋ยวผมหยิบให้ดู แซด เอ็น อี ของปีศาจแดง อันนี้เป็นตัว T-shirt ที่สเวตเตอร์นะครับต้อนรับซัมเมอร์อ่ะลองดูจาก insert ก็ได้ไม่ใช่ตัวโปโลนะเป็นตัวเอ่อตัว T-shirt แล้วก็มี สามารถใส่เป็นสเวตเตอร์ได้นะครับมีไซส์ L เก็บตกอยู่หนึ่งตัวอกประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบ นะครับเป็น oversize นะฮะตัวนี้ใหญ่นะครับแล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล อกประมาณ ห้า สิบหกถึงหกสิบ เลย นะครับ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบ สองตัวนี้ไม่มีแล้วที่อังกฤษนะครับ เพราะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมี สอง ตัวในประเทศไทยณตอนนี้ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือเสื้อซ้อมปีศาจแดงครับ เหลือตัว player นะฮะตัวที่นักบอลใส่เลยนะครับ เหลือเก็บตกไซส์ L อยู่ หนึ่ง ตัวครับลดพันหนึ่งฮะจาก สามพันห้าร้อย เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ด่วนๆเลยนะครับ แล้วก็โปโลที่ลิซันโด พวกลุคชอใส่อ่ะเหลือ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ตัว นะครับลดราคามาจาก สามพัน เหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัว Third Kit อันนี้ลูกค้าเอาไปแล้วใส่ไม่ได้นะเขาบอกว่า มันเล็กไปหน่อยนะครับ เป็น S Asia นะครับ อกประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด แต่ว่าผมใส่ได้นะฮะ ใครน้ำหนักสัก ห้าสิบหก ถึงไม่เกิน หกสิบสองนี่ใส่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เจอร์ซี่ปี ที่โรนัลโดใส่ Third Kit นะครับ แล้วก็สุดท้ายกระเป๋า อันนี้ใบสุดท้ายของล็อตแรกแล้วนะ กระเป๋าใบนี้สวยมากนะฮะ จากเมกะสโตร์นะครับ ใครที่ยังไม่มีหรือว่าเคยคิดจะซื้อหรือยังไม่ได้ซื้อ เก็บตกใบสุดท้ายให้เร็วเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จาก สี่พันสี่ร้อย นะครับ เปิดได้สามซิปเลยของ ยอดเยี่ยมมากและข้างๆเนี่ยคือสวยมากจากเมกะสโตร์ นะครับ ใครไม่อยากเดินทางไปแล้วต้องใช้กระเป๋าพวกล้อเลื่อนก็ลองมาเอากระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ได้ สองเก้าเก้าเก้า ใบสุดท้าย แต่ว่าเดี๋ยวใครไม่ทัน ถ้าวันนี้เผื่อแบบมากันเยอะ เดี๋ยวมีล็อตสองนะครับ แต่ว่าใครอยากได้เลยก็เก็บตกไปเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่ะทั้งหมดส่งฟรีนะครับ จนกว่าพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงประมาณนี้ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกัน